รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
คนที่กระทำความผิดในกรณีนี้เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ตัวเขาเอง แต่เขาใช้คนอื่นให้ไป ดำเนินการให้ในฐานะผู้สนับสนุน เพราะเขารู้ว่าถ้ามีการสืบสวนหรือตอบตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปถึงเขาโดยตรง ก็จะมีการ จ้างวานให้ผู้อื่นไปดำเนินการ
ถ้าสมมุติว่าทำให้อิสราเอลเนี่ยพลาด อันนี้อิสราเอลอาจจะพลาดเองในการทำลายในการทำร้ายประชาชนชาวปาเลสไตน์เยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้สัดส่วนกับการที่ฮามาสมากระทำเนี่ยเขาก็จะเสียความชอบธรรมและฝ่ายกลุ่มอาหรับที่ฝ่ายสันติเนี่ยก็จะหยุดการฝ่ายสันติ แล้วหันมา สนับสนุนการก่อการร้ายอีกนั่นแหละนั่นแหละจะบานปลาย
เขาทำอะไรของเขาเองหมด เหมือนเปิดเว็บไซต์ของเขาที่ต่างประเทศว่าถ้าจะมาภูเก็ตติดต่อเขานะ เขามีรถให้เช่า มีรถตู้ มีรถเก๋งไปรับ มีอยากจะทำอะไรทำได้หมดทุกอย่าง
สมัยก่อนเรารับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ตอนนี้คืองานภาษารัสเซียเหลือไม่น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องมารับภาษาอังกฤษครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามตัวจริงสนามข่าวนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เราเจอกันวันอาทิตย์แบบนี้ สัปดาห์นี้อยู่กับผมสัตคุณตันทวีวิวัฒน์และคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
รัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์นะคะเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งล่าสุดทางด้านของรัฐมนตรีชาดานี่แหละค่ะเรียกให้อธิบดีกรมการปกครองนะคะเข้ามาส่งรายชื่อผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ทั่วประเทศแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์กลับตาลปัตรเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวของลูกเขยของคุณชาดานั้นถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกควบคุมตัวนะครับ จากกรณีที่ไปพบประเด็นเรื่องของการไปข่มขู่ แล้วก็ไปเรียกสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการต่างๆ ในพื้นที่ที่เขาได้รับการประมูลเข้ามา
ค่ะ
ตามรายงานอย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอุทัยธานีเนี่ยนะครับไปเรียกรับเงินเขาถึง หกแสน บาท นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าขบวนการนี้เนี่ยเคยไปก่อเหตุในพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมด้วย ประเด็นคำถามเกิดขึ้นทันทีครับว่าก่อนจะไปปัดกวาดเก็บบ้านของคนอื่นเนี่ยไปปัดกวาดเก็บบ้านของตัวเองแล้วหรือยังนะครับ เราลงสนามข่าวย้อนรอยประเด็นนี้พร้อมกันครับ
คนที่กระทำความผิดในกรณีนี้เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ตัวเขาเอง แต่เขาใช้คนอื่นให้ไป ดำเนินการให้ในฐานะผู้สนับสนุน เพราะเขารู้ว่าถ้ามีการสืบสวนหรือตอบตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปถึงเขาโดยตรง ก็จะมีการ จ้างวานให้ผู้อื่นไปดำเนินการ
เมื่อก่อนสังเกตเราจะจับตรงตัวนายกเลย ตอนหลังเราจะจับตรง จะมีเจ้าหน้าที่แผนกเข้ามาเกี่ยว ตอนนี้มีประชาชนเข้ามาเกี่ยวแล้ว ส่วนใหญ่คนที่ได้รับประมูลงานมาจากตรงไหนยังไงเนี่ย มันก็คือมีแผนที่จะ รับเงินของเงินอะไรเขาประมาณนี้ แต่จะรับด้วยวิธีไหนเท่านั้นเอง
เขาอาจจะมีการทำผิดกฎหมายจริง แต่เงื่อนไขที่สำคัญคือการกระทำผิดกฎหมายเหล่านั้นเนี่ย มันเข้าข่ายกับการใช้อำนาจหน้าที่ในการคุกคามในการรังแกพี่น้องประชาชนหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการใช้อำนาจหน้าที่ไปการรังแกไปการกลั่นแกล้งไปการข่มเหงประชาชนเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในข่ายของผู้ที่มีอิทธิพลตามความหมายของทางกระทรวงมหาดไทยครับ
ภาพวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่ตำรวจปปปและเจ้าหน้าที่ปปท เข้าจับกุมนายมานพกิติมานพนายยิ่งยงคชาชาญนายธนพัฒน์ดุลยาธิการปลัดเทศบาลตลุกดูนายกุลทัศน์สามัคคีผู้ช่วยนายช่างโยธาเทศบาลตลุกดูและยังเข้าจับกุมนายวีรชาติรัศมีนายกเทศบาลตลุกดูซึ่งเป็นลูกเขยของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐ์หลังทั้งหมดใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ
ผมให้เกียรตินะครับ ผมไม่ใส่กุญแจมือนะครับ
ก็ใจเย็นๆพี่
มีหมายจับเนี่ยนะครับ
มันไม่พี่ทำสิทธิ์พี่เต็มที่เลยครับพี่ไม่ต้องมานั่งกับ
อ่า อ่าก็นี่แหละครับ
เดี๋ยวผม
ผม
อ่า
อ่านหมายจับเสร็จแล้วผม
นะพี่นะ
นะครับ
จะแจ้งสิทธิ์ตามหมายจับนะ
อ่า
อ่า
ให้พี่ทราบนะครับ
อ่า
อ่าอ่านครับ
แต่ณณขั้นตอน
ครับ
พี่อ่านอ่าน
นี้พี่อ่านก่อนนะ
อ่าแต่ตอนนี้พี่พี่พี่ใจเย็นกับผมก่อน
อ่าดูดูครับพี่พี่อ่านพี่อ่านเนาะพี่อ่านเออ
เออ
ใจเย็นค่อยๆอ่าน
ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากมีผู้รับเหมาทำบ่อประปาได้ประมูลงานโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลขนาดใหญ่มูลค่าเกือบสี่ล้านบาทในตำบลหาดทนงและโครงการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลขนาดใหญ่มูลค่ากว่าสามล้านบาทในตำบลตลุกดูแต่กลับถูกมือมืดโทรมาข่มขู่ให้ถอนตัวแต่ผู้เสียหายไม่ยอมยังเดินหน้าประมูลงานจนชนะได้ทั้งสองโครงการ เมื่อประมูลงานได้ก็ยังไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างได้เพราะมีผู้มีอิทธิพลสั่งห้ามร้านค้าขายอุปกรณ์การก่อสร้างทั้งแคมปูซีเมนต์ทุกแห่งในพื้นที่จึงทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ ต่อมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานายวีรชาติได้เรียกผู้เสียหายเข้ามาพบถึงสามครั้งก่อนยื่นข้อเสนอให้ผู้เสียหายยอมจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อที่จะสามารถดำเนินการก่อสร้างโครงการทั้งสองแห่งได้อย่างปกติ ก่อนจะมีการเจรจาต่อรองเหลือ หกแสน บาท โดยนัดหมายการส่งมอบเงินที่บริเวณด้านหน้าธนาคารธกสสาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาแบ่งหน้าที่กันทำเริ่มจากตัวนายวีรชาติจะทำหน้าที่เป็นผู้สั่งการแล้วให้ลูกน้องอย่างนายธนพัฒน์กับนายกุลทัศน์ทำหน้าที่คอยเกลี้ยกล่อมผู้เสียหาย นายมานพจะทำหน้าที่เจรจาเรื่องเงินส่วนนายยิ่งยงร่วมกันกับนายมานพมารับเงิน
คนที่กระทำความผิดในกรณีนี้เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ตัวเขาเอง แต่เขาใช้คนอื่นให้ไป ดำเนินการให้ในฐานะผู้สนับสนุน เพราะเขารู้ว่าถ้ามีการสืบสวนหรือตอบตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปถึงเขาโดยตรง ก็จะมีการ จ้างวานให้ผู้อื่นไปดำเนินการ เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางบก.ปปป.นะครับ ได้รับเรื่องร้องทุกข์มา จากผู้เสียหายในกรณีนี้ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ยอม แล้วเขาก็ไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าการที่กว่าเขาจะทำงานนี้ลุล่วงสำเร็จเนี่ย เขาก็ควรจะต้องได้เงินได้ทองที่เขาได้ลงทุนไป รัฐก็ต้องหลวงก็ต้องจ่ายเงินคืนให้กับเขา แต่ก็ต้องมาถูก ผู้ที่กระทำความผิดในรายนี้นะครับ เอ่อ เรียกรับก็ดี กลั่นแกล้งก็ดี จนทำให้การตรวจสอบ เนื้องานเนี่ย ล่าช้าไปบ้าง หรือดำเนินการอื่นใดที่ขัดขวางพยายามที่จะให้เขาไม่ได้รับเงินในการ ค่าจ้าง ค่างวด ค่าแรง ครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับ วันนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาการทุจริตเนี่ยหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านเป็นต้นสังกัดของเขา ท่านรู้ว่าท่านมีอำนาจและหน้าที่ อย่างที่ผมเรียนคือถ้าท่านทำทำไม่เต็มที่เนี่ยท่านละเลย แต่ถ้าท่านไม่ทำซะเลยเนี่ยท่านละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่เลยนะ ท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ท่านมีอำนาจหน้าที่เนี่ยท่านจะช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคมหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ หรือว่าได้รับ เรื่องกล่าวทุกข์ร้องโทษจากบก.ปปป.ก็ดี หรือแม้กระทั่งปปช.ที่ชี้มูลแล้ว หรือแม้กระทั่งปป ปปท.เองที่ชี้มูลแล้วก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย จะปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีเนี่ยก็จะถูกออกจากราชการเยอะมาก
ผู้บังคับการตำรวจปปปยังเปิดเผยอีกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายนี้มีพฤติกรรมในลักษณะนี้และแผนการก็ค่อยๆแยบยลและถูกพัฒนาให้ยากต่อการจับกลุ่มมากยิ่งขึ้น
เขาเขาเขาเรียกพัฒนาการเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนายกพูดเองเจรจาเองขอเองทำเอง แต่เมื่อเราจับจับกันเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็มาให้หัวหน้างานพูดมั่งให้คนนู้นพูดมั่งคนนี้จนมาวันนี้ให้กับประชาชนเป็นคนรับเงิน เพื่อที่จะไม่ถึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงกันมาเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อก่อนสังเกตเราจะจับตรงตัวนายกเลย ตอนหลังเราจะจับตรงจะมีเจ้าหน้าที่แผนกเข้ามาเกี่ยว ตอนนี้มีประชาชนเข้ามาเกี่ยวแล้ว แล้วมันก็จะไหลไปอย่างเงี้ยนะครับก็เขาเรียกแผนธุกรรมอย่าพูดอย่าพูดเฉพาะตรงนู้น ส่วนใหญ่คนที่ได้รับประมูลงานมาจากตรงไหนยังไงเนี่ย มันก็คือมีแผนที่จะ รับเงินของเงินอะไรเขาประมาณนี้แต่จะรับด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองเรารู้ว่ามีพฤติการแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเราเราทำงานเฉพาะเรื่องคดีอาญา เราไม่ได้มาอยู่ทุจริต อย่างนี้แต่ตอนนี้มาทุจริตเนี่ยมันก็จะมาเข้าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำการทุจริตเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาร้องเรียนหรืออะไรนะครับแต่ตอนนี้มันมีคนมาร้องเรียนก็ถือโอกาสที่จะต้องทำให้จบ
ตัวจริงสนามข่าวยังได้รับข้อมูลว่าราวปี หกสาม เคยมีกรณีรถบดถนนถูกเผาบนถนนหมู่บ้านสายดงผาจันทร์อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและพยานวัตถุในที่เกิดเหตุแต่ไม่พบร่องรอยการเกิดเหตุและร่องรอยของคนร้ายจึงสรุปคดีได้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากแบตเตอรี่ช็อต แต่ผู้เสียหายในคดีกลับไม่มองแบบนั้นเขาตั้งข้อสังเกตว่าโครงการก่อสร้างถนนสายนี้มีนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียงต้องการหัวประมูล จึงให้มือมืดโทรมาข่มขู่ให้ถอนตัวจากงานนี้โดยแลกกับเงิน ห้าพัน บาท แต่ผู้เสียหายยังคงเดินหน้าประมูลงานจนได้รับงานเมื่อเริ่มโครงการก่อสร้างก็เกิดเพลิงไหม้รถบดถนนเกิดขึ้น เรายังตรวจสอบข้อมูลกับตำรวจชุดทำคดีนี้เขายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะไม่พบหลักฐานการวางเพลิง ส่วนปมการหัวประมูลตำรวจยืนยันว่ามีจริง ซึ่งพฤติการคล้ายกันกับกระบวนการของนายกแม็กคือใช้วิธีการแซงชั่นหรือสั่งห้ามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างให้กับผู้เสียหาย แม้จะไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นขบวนการเดียวกันแต่เจ้าหน้าที่ก็มองว่าอาจเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันและใช้วิธีการหัวประมูลแบบเดียวกัน
เมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จเป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู วันนี้ถ้าคุณลาออกปุ๊บขบวนการก็คือ มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ นายวิรชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มผมก็โอเคคุณลาออกแล้วคุณต้องทำแล้วสิ่งที่สำคัญจับคนใกล้ชิดก็ว่า ไม่จับก็ด่าด้วยความเคารพจริงๆครอบครัวผมไม่มีปัญหาอะไร ผมในฐานะพ่อผมต้องโอบกอดลูกผมทุกคนด้วยความรักด้วยความอบอุ่นแล้วก็เดินไปด้วยกัน แม้ทางเดินข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ครอบครัวผมรักกัน
การเข้าจับกุมนายกแม็กลูกเขยรัฐมนตรีชาดาของตำรวจปปป รัฐมนตรีชาดาพ่อตาของนายกแม็กยืนยันว่าคดีนี้จะไม่ถูกแทรกแซงไม่มีมวยล้มต้มคนดูและจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการทางกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา เนี่ยนะคะรัฐมนตรีชาดาก็พูดเสียงแข็งเลยนะว่าเรื่องนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนค่ะ
จากเรื่องนี้ครับไปเกาะติดอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ทั้งคนไทยเองแล้วก็ทั่วโลกจับตานะครับก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลการสู้รบเนี่ยยืดเยื้อมากว่าสามสัปดาห์แล้วนะครับประเด็นหนึ่งที่เป็นห่วงกันก็คือเรื่องของการจับกลุ่มตัวประกันซึ่งก็มีคนไทยอยู่ด้วยในขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสเองก็เริ่มที่จะทยอยในการปล่อยตัวประกันออกมาแต่ประเด็นก็คือตอนนี้ยังไม่มีแรงงานคนไทยที่เป็นตัวประกันได้รับการปล่อยตัวนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของกลุ่มที่ไปเจรจากับกลุ่มฮามาสก็บอกมานะคะว่าหลังจากนี้น่าจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นซึ่งเราจะพาลงสนามข่าวไปวิเคราะห์กันนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะส่อแววจบลงหรือจะว่ายืดเยื้อกันแน่ค่ะลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
กว่า สาม สัปดาห์ของการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสชาวปาเลสไตน์และเหมือนจะไม่มีท่าทีจะทุเลาลงง่ายๆ นำซ้ำอิสราเอลกลับเพิ่มการโจมตีทางอากาศทางตอนเหนือของฉนวนกาซาและขยายวงกว้างหนักขึ้นหวังทำลายล้างกองทัพฮามาสให้สิ้นซาก อดีตประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรและอาจารย์ภาควิชาอิสลามการเมืองมหาวิทยาลัยนานาชาติอันมุตตอฟาหนึ่งในคนไทยคณะเจรจาช่วยเหลือตัวประกันกับกลุ่มฮามาสมองว่าสถานการณ์จะขยายวงกว้างอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเดินเกมของอิสราเอลว่าจะเดินเกมอย่างไร
นี่มันจะเกิดบานปลายได้ยังไงบานปลายก็ตรงที่ว่าอิสราเอลเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนจนกลุ่มประเทศอาหรับซึ่งเคยฝ่ายสันติเนี่ยยอมรับไม่ได้ มันก็จะกลับไปสมัยปีหนึ่งเก้าสี่แปดบ้างปีสงครามหกวันบ้างซึ่งกลุ่มอาหรับเนี่ยเริ่มจะมารุมอิสราเอลซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าสมมุติว่าทำให้อิสราเอลเนี่ยพลาด อันนี้อิสราเอลอาจจะพลาดเองในการทำลายในการทำร้ายประชาชนชาวปาเลสไตน์เยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้สัดส่วนกับการที่ฮามาสมากระทำเนี่ยเขาก็จะเสียความชอบธรรมและฝ่ายกลุ่มอาหรับที่ฝ่ายสันติเนี่ยก็จะหยุดการฝ่ายสันติแล้วหันมา สนับสนุนการก่อการร้ายอีกนั่นแหละนั่นแหละจะบานปลาย
วิกฤตสงครามเนี่ยมันมันกำลังขยายไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะประชาชนนะครับชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วประมาณ เจ็ดพัน พันสี่สิบห้า คนนะครับในขณะที่อิสราเอลเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คน ตัวเลขนี้นะฮะเป็นตัวเลขที่ที่มีการยืนยันจากรัฐบาลปาเลสไตน์ว่าจาก เจ็ดพัน กว่าคนเนี่ยส่วนมากเป็นพลเรือนนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเป็นเด็กถึง สามพัน กว่าคนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์มันยังรุนแรงไปในลักษณะเช่นนี้เนี่ยวิกฤตสองสงครามเนี่ยขยายไปในภูมิภาคและจะไม่มีชาติใดนะครับที่จะเข้ามายับยั้งนะครับหรือเข้ามาเจรจาให้สงบสุขได้
ต่างจากมุมมองของอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่มองว่าทุกวันนี้การสู้รบดูเหมือนจะขยายวงกว้างแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการป้องปรามไม่ให้ขยายวงกว้าง
คือการขยายวงออกไปเนี่ยเป็นไปเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดการขยายวงจากการที่ป้องปรามตัวแสดงต่างๆไม่ให้กระโดดเข้ามาร่วมวงโดยตรง นะครับโดยหลักๆคือฝั่ง พันธมิตรของอิหร่านและก็อเมริกา นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ที่เราเห็นในช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับ ในอีกด้านหนึ่งนอกจากมิติทางการทหารก็ต้องก็ต้องดูมิติทางการทูตด้วยนะครับในมิติทางการทูตเนี่ยช่วงชะลอการปฏิบัติการภาคพื้นดินเข้าไปของอิสราเอลเนี่ยนะครับ มันมีการแสดงออกทางการทูตจากหลายตัวแสดงด้วยกัน นะหนึ่งในนั้นก็คือชาติอาหรับ สองก็คือกลุ่มของรัฐอาหรับริมอ่าวที่เราเรียกว่าสภาความร่วมมือแห่งอ่าวนะครับ จี ซี ซี เนี่ยก็ออกแถลงการในการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงชั่วคราวเช่นเดียวกันกับทางฝั่งสหภาพยุโรปก็เรียกร้องแบบเดียวกัน นะฮะสหประชาชาตินะครับแม้ว่าร่างข้อมติจะออกมาจากคณะมนตรีความมั่นคงไม่สำเร็จนะครับแต่ก็มี wording คล้ายๆกันออกมาจากเลขาธิการแล้วก็นำมาซึ่งการจัดประชุมพิเศษฉุกเฉินอันนี้เราก็จะเห็นว่าดังนั้นมิติทางการทูตก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่พยายามยับยั้งไม่ให้เกิดการขยายตัวของสงครามการสู้รบนั่นเองนะครับนี่เป็นเป็นพัฒนาการในช่วงช่วงล่าสุดที่เราจะเห็นกันนะฮะ
ท่ามกลางการทำสงครามระหว่างกันการช่วยเหลือตัวประกันกำลังถูกสังคมตั้งคำถามว่าทางการเมืองไทยนั้นจะดำเนินการอย่างไรในฐานะเชลยศึกสงคราม อาจารย์ภาควิชาอิสลามการเมืองมหาวิทยาลัยนานาชาติอันมุตตอฟาหนึ่งในคณะเจรจาช่วยเหลือตัวประกันกับกลุ่มฮามาสยืนยันว่าทางการไทยกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือตัวประกันซึ่งล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการเจรจากันเป็นครั้งที่สามและถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี
ทาง ตัวฮามาสเนี่ยผู้จับกุมไปเนี่ยเขาก็ยืนยันคำพูดเดิมนะครับว่าดูแล แรงงานทุกประเทศและก็เชลยศึกที่เขาจับกุมไปนั้นในลักษณะที่ดีในฐานะแขกของเขาเขายืนยันจะปล่อยตัวประกันไทยนะครับอย่างแน่นอนแต่ว่าวันเวลาและสถานที่นั้นนะครับขอให้เป็น ความลับนะครับเพื่อให้ให้นำไปสู่การปล่อยตัวที่มีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับแรงงานไทยทุกๆคนนะครับ
แต่อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมองว่าทางการไทยยังทำไม่มากพอ ไม่ชัดเจนและช้าเกินไป
สิ่งที่ไทยเราทำวันนี้เนี่ยนะครับคือใช้เครือข่ายของของคณะบุคคลที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัว กับทางฝั่งประเทศที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์อย่างอิหร่านเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรทำเมื่อสิบวันที่แล้ว ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ช้าไปนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ ประเทศที่มีศักยภาพในการเจรจาทวิภาคีอีกชาติหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำก็คือกาตาร์เราน่าจะประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้ได้หากเราทำเมื่อประมาณสิบวันที่แล้วหรือกระทั่งสิบห้าวันที่แล้ว วันนี้สถานการณ์มันพัฒนาไปไวมากนะครับฮามาสเนี่ยพร้อมที่จะเจรจาอยู่ตลอดเวลา นะครับเพื่อที่จะเบรกว่าอิสราเอลมีทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ปฏิบัติการภาคพื้นดินดังนั้นพอโจทย์มันเป็นเช่นนี้เนี่ยกลไกที่จะกดดันนั้นอาจจะต้องไม่ใช่ทวิภาคีแล้วแต่เป็นกลไกพหุภาคีเพราะโจทย์มันโยนกลับไปยังสหประชาชาติ ซึ่งก็มีการประชุมที่ผมว่ามานะครับเมื่อค่ำคืนของวันที่ยี่สิบหก นะครับเอ่อเอ่อก็คือการประชุม อี เอส เอส การประชุมพิเศษฉุกเฉินหรือพิเศษเร่งด่วนนะครับในกรอบสมัชชาใหญ่ อันนี้เองเนี่ยนะครับทางการไทยเราเองก็ไม่ได้มีบทบาท action ที่มากมายแถมยังเอ่อ เอ่อมีอิสราเอลนะครับทูตอิสราเอลประจำ สหประชาชาติก็ยังได้ฉายภาพคลิปวิดีโอที่เขาอ้างว่าฮามาสเนี่ย สังหารแรงงานชาวไทยอย่างอย่างเหี้ยมโหดกลางที่ประชุมโดยที่ทางการไทยเราเองไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยสักอย่างในที่ประชุม ทีนี้เนี่ยก็เลยเลยทำให้เห็นว่าเราเราน่าจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่างในกรอบพหุภาคีนะครับทั้งการเป็นสมาชิกของสหประชาชาติและได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยนะครับรุนแรงมากเลยทั้งที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้งควรจะ action ที่เข้มแข็งกว่านี้
นี่จึงกลายเป็นวิกฤตตัวประกันที่หลายฝ่ายมองว่าประเทศไทยไร้เอกภาพไร้ประสบการณ์ในการช่วยเหลือ อีกทั้งข้าราชการประจำทั้งฝ่ายความมั่นคงและทางทหาร ไม่กล้าเสนอตัวเลือกใหม่ๆให้กับรัฐบาลมือใหม่ อีกทั้งนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็ยังมาจากภาคธุรกิจ จึงไม่มีประสบการณ์กับความมั่นคงระดับโลก และไทยเองก็ยังไม่มีรองนายกฝ่ายความมั่นคง จึงไม่มีใครเข้าไปก้าวก่ายเรื่องความมั่นคงได้ทำให้เกิดการลังเลในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆรวมถึงสถานภาพของรัฐบาลผสมจากหลากหลายพรรคการเมือง นี่จึงทำให้การช่วยเหลือตัวประกันล่าช้า และดูจะยังไม่คืบหน้าไปไหน สถานการณ์ในอิสราเอลต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนี้กันแบบใกล้ชิด พักกันครู่หนึ่งก่อนครับ ช่วงหน้าพาไปดูอีกจุดหนึ่งของโลกที่มีประเด็นพิพาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสถานการณ์ระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียที่มีผู้คนหนีภัยจากภาวะสงคราม แต่ปรากฏว่าหนีมาอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรัสเซีย พอหนีมาเสร็จปุ๊บ มาแย่งงานคนไทย มาประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย พักกันครู่เดียวครับ
เขาทำอะไรของเขาเองหมด เหมือนเปิดเว็บไซต์ของเขาที่ต่างประเทศว่าถ้าจะมาภูเก็ตติดต่อเขานะ เขามีรถให้เช่า มีรถตู้ มีรถเก๋งไปรับ มีอยากจะทำอะไรทำได้หมดทุกอย่าง
สมัยก่อนเรารับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ตอนนี้คืองานภาษารัสเซียเหลือไม่น่าจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องมารับภาษาอังกฤษครับ